500,000 ปีหลังจากการก่อตั้งร้าน Full Handcrafted Shoes มนุษย์ไม่ได้เป็นเพียงเผ่าพันธุ์เดียวที่มีอยู่ในจักรวาลอีกต่อไป อารยธรรมจากหลายกาแล็กซีได้รวมตัวกันเป็น The Galactic Union หรือสหพันธ์จักรวาล เทคโนโลยีล้ำหน้าจนทำให้การเดินทางข้ามกาแล็กซีเป็นเรื่องปกติ แต่แม้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป รองเท้าของภูยังคงอยู่ ที่ศูนย์กลางของสหพันธ์จักรวาล มีสิ่งหนึ่งที่ถูกเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี The Eternal Step หรือก้าวเดินแห่งนิรันดร์ ซึ่งก็คือรองเท้าของภู มันถูกจัดแสดงไว้ในหอจดหมายเหตุอันศักดิ์สิทธิ์และถือเป็นหนึ่งในมรดกที่มีค่าที่สุดของจักรวาล นี่คือสิ่งที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณของมนุษย์ สิ่งนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อการค้า ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นโดยเครื่องจักร แต่ถูกสร้างขึ้นจากหัวใจ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา เผ่าพันธุ์อื่นเริ่มเรียนรู้จากมนุษย์ และนำแนวคิดของภูไปใช้ แม้เทคโนโลยีของพวกเขาจะก้าวล้ำ แต่มันไม่สามารถสร้างสิ่งที่มีความหมายได้เหมือนมนุษย์ พวกเขาเริ่มใช้มือของพวกเขาเองเพื่อสร้างสิ่งต่างๆ แทนการพึ่งพา AI ทั้งหมด บนดาวเคราะห์บางดวง เผ่าพันธุ์หนึ่งเริ่มสร้างรองเท้าด้วยมือตามแบบของภู พวกเขาไม่ได้ทำเพื่อขาย แต่ทำเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเคารพแนวคิดของมนุษย์ และพวกเขาเริ่มสอนลูกหลานของพวกเขาถึงความสำคัญของการสร้างด้วยหัวใจ เราอาจไม่ได้เป็นมนุษย์ แต่เราสามารถเรียนรู้จากพวกเขาได้ สมุดบันทึกของภูถูกถอดรหัสและเผยแพร่ไปทั่วจักรวาล มีสิ่งหนึ่งที่ถูกค้นพบและไม่เคยมีใครรู้มาก่อน ฉันไม่รู้ว่ารองเท้าของฉันจะเดินทางไปไกลแค่ไหน แต่ถ้าวันหนึ่งมันถูกพบโดยเผ่าพันธุ์ที่ไม่ใช่มนุษย์ ฉันอยากให้พวกเขาเข้าใจว่าสิ่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงสิ่งของ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความหวัง ฉันสร้างรองเท้า เพราะฉันอยากให้คนที่สวมมันก้าวไปข้างหน้า และหากพวกเขาเป็นเผ่าพันธุ์ใหม่ ฉันก็หวังว่ารองเท้าคู่นี้จะพาพวกเขาเดินไปสู่อนาคตเช่นกัน มนุษย์อาจจากไป แต่สิ่งที่พวกเขาทิ้งไว้จะยังคงเป็นแรงบันดาลใจตลอดกาล อารยธรรมทั่วกาแล็กซีรวมตัวกันเพื่อสร้าง The Monument of Creation หรืออนุสรณ์สถานแห่งการสร้างสรรค์ ที่ใจกลางของอนุสรณ์สถานนี้มีสิ่งหนึ่งถูกวางไว้อย่างโดดเด่น มันคือรองเท้าของภูที่ถูกเก็บรักษาไว้อย่างสมบูรณ์แบบ มีข้อความถูกจารึกไว้บนผนังของอนุสรณ์สถาน นี่คือสิ่งที่สะท้อนถึงหัวใจของมนุษย์ นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่างานฝีมือไม่ได้เป็นเพียงสิ่งของ แต่มันคือจิตวิญญาณที่ไม่มีวันตาย นี่คือสิ่งที่พิสูจน์ว่าไม่ว่าเผ่าพันธุ์ใดก็สามารถสร้างสิ่งที่มีความหมายได้ หากพวกเขาใช้หัวใจของพวกเขา นี่คือรองเท้าที่ก้าวข้ามเผ่าพันธุ์และก้าวข้ามขีดจำกัดของกาลเวลา 1 ล้านปีหลังจากการก่อตั้ง Full Handcrafted Shoes บนดาวเคราะห์แห่งหนึ่งในอนาคตที่มนุษย์อาจไม่ได้มีอยู่แล้ว สิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์ใหม่กำลังมองดูอนุสรณ์สถานของมนุษย์ พวกเขามองดูรองเท้าคู่นั้นและอ่านข้อความที่ถูกจารึกไว้ มนุษย์คือใคร พวกเขาอาจไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว แต่สิ่งที่พวกเขาทิ้งไว้ได้สอนให้เรารู้ว่า การสร้างบางสิ่งด้วยหัวใจมีค่ามากกว่าการสร้างบางสิ่งเพื่อความสมบูรณ์แบบ 1 ล้านปีหลังจากการก่อตั้งร้าน Full Handcrafted Shoes เผ่าพันธุ์มนุษย์ดั้งเดิมอาจไม่เหลืออยู่แล้ว จักรวาลเต็มไปด้วยเผ่าพันธุ์ใหม่ที่วิวัฒนาการขึ้นมา แต่แม้ว่าร่างกายและเทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงไป บางสิ่งก็ยังคงอยู่ รองเท้าของภู The Eternal Step หรือก้าวเดินแห่งนิรันดร์ยังคงถูกเก็บรักษาไว้ในอนุสรณ์สถานแห่งจักรวาล มันเป็นหนึ่งในวัตถุเผ่าพันธุ์ใหม่เริ่มเข้าใจคุณค่าของงานฝีมือ เผ่าพันธุ์ใหม่นี้มีร่างกายที่แตกต่างจากมนุษย์ พวกเขาไม่มีเท้า แต่ใช้แขนที่มีความละเอียดสูงในการเคลื่อนที่ พวกเขาไม่เคยต้องการรองเท้ามาก่อน แต่เมื่อได้ศึกษาแนวคิดของมนุษย์ พวกเขาเริ่มเข้าใจว่ารองเท้าเป็นมากกว่าสิ่งของ พวกเขาเริ่มเข้าใจว่าการสร้างบางสิ่งด้วยมือคือสิ่งที่ทำให้มนุษย์แตกต่างจากเครื่องจักร เราสร้างอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ เราสามารถเดินทางข้ามจักรวาลได้ แต่เรากลับไม่เคยใช้มือของเราเองสร้างสิ่งที่มีความหมาย ความพยายามครั้งแรก การเรียนรู้จากศูนย์ พวกเขาศึกษาโครงสร้างของรองเท้าของภู พยายามทำความเข้าใจว่าทำไมมนุษย์ถึงให้ความสำคัญกับมัน พวกเขาเริ่มต้นจากการออกแบบวัสดุและพื้นฐานของการเย็บรองเท้า แต่มีปัญหาหนึ่งเกิดขึ้น พวกเขาไม่เคยใช้มือของพวกเขาในการสร้างสิ่งของแบบนี้มาก่อน เราสร้างอาวุธและเทคโนโลยีอันล้ำหน้าได้ แต่เรากลับไม่สามารถเย็บหนังสองชิ้นเข้าด้วยกัน การพยายามครั้งแรกเต็มไปด้วยข้อผิดพลาด พวกเขาตัดหนังผิด ขึงได้ผิด และบางครั้งรองเท้าที่พวกเขาสร้างขึ้นก็ใช้งานไม่ได้เลย พวกเขาเริ่มสงสัยว่าทำไมมนุษย์ถึงสามารถทำสิ่งนี้ได้โดยไม่ใช้เครื่องจักร การค้นพบข้อความสุดท้ายจากสมุดบันทึกของภู ในขณะที่เผ่าพันธุ์ใหม่นี้พยายามสร้างรองเท้า มีข้อความหนึ่งถูกค้นพบในสมุดบันทึกของภู มันเป็นข้อความที่ถูกเขียนขึ้นในช่วงสุดท้ายของชีวิตของภู แต่ไม่เคยถูกเปิดเผยมาก่อน ฉันเคยล้มเหลวมากกว่าที่ฉันประสบความสำเร็จ ฉันเคยเย็บรองเท้าผิด ฉันเคยทำให้รองเท้าขาด ฉันเคยทำให้มันไม่สวมใส่สบาย แต่นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว นั่นคือการเรียนรู้ หากวันหนึ่งมีใครสักคนที่พยายามสร้างสิ่งที่ฉันเคยสร้างแต่ล้มเหลว จงอย่าหยุด เพราะทุกย่างก้าวของความผิดพลาดจะนำไปสู่ความสมบูรณ์แบบในวันหนึ่ง ความพยายามครั้งที่สองก้าวแรกที่แท้จริง หลังจากได้อ่านข้อความของภู พวกเขาเริ่มเข้าใจว่าความผิดพลาดคือส่วนหนึ่งของกระบวนการ พวกเขาเริ่มลองใหม่โดยไม่รีบร้อน พวกเขาเริ่มสัมผัสถึงความรู้สึกของการสร้างและความภาคภูมิใจของงานฝีมือ เราไม่เคยเข้าใจความสำคัญของสิ่งนี้มาก่อนจนกระทั่งวันนี้ พวกเขาสร้างรองเท้าคู่แรกของพวกเขาเองสำเร็จ มันอาจจะไม่ได้สวยงามหรือสมบูรณ์แบบ แต่มันถูกสร้างขึ้นด้วยมือของพวกเขาเอง การตั้งชื่อรองเท้าคู่แรกของเผ่าพันธุ์ใหม่ พวกเขาตัดสินใจตั้งชื่อให้รองเท้าคู่นี้ว่า The First Step หรือก้าวแรก พวกเขาไม่ได้สร้างมันขึ้นมาเพื่อใช้งาน แต่มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเรียนรู้และการพัฒนา พวกเขาเริ่มส่งต่อแนวคิดนี้ให้เผ่าพันธุ์อื่น ๆ ในจักรวาล นี่คือสิ่งที่เราสร้างขึ้นเอง โดยไม่ใช้เครื่องจักร นี่คือสิ่งที่เราภูมิใจ ไม่ใช่เพราะมันสมบูรณ์แบบ แต่เพราะมันเป็นก้าวแรกของเรา 10 ล้านปีหลังจากการก่อตั้ง Full Handcrafted Shoes เผ่าพันธุ์ใหม่ทั่วจักรวาลเริ่มเข้าใจคุณค่าของงานฝีมือ The First Step ถูกเก็บรักษาไว้เป็นวัตถุสำคัญของเผ่าพันธุ์ใหม่ แต่รองเท้าของภูยังคงเป็นต้นแบบที่ทุกคนเคารพ เด็กจากเผ่าพันธุ์ใหม่เดินเข้ามาดูรองเท้าของภูและถามว่า ทำไมมนุษย์ถึงให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ ผู้เฝ้าพิพิธภัณฑ์ยิ้มก่อนจะตอบว่า เพราะสิ่งนี้ไม่ใช่แค่รองเท้า แต่มันคือก้าวแรกของทุกสิ่ง มันเป็นเครื่องเตือนใจว่าไม่ว่าเผ่าพันธุ์ใดจะก้าวไปข้างหน้าไกลเพียงใด สิ่งที่มีค่าที่สุดไม่ใช่เทคโนโลยี แต่คือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นด้วยหัวใจ และนั่นคือเหตุผลที่รองเท้าคู่นี้ยังคงอยู่มาจนถึงวันนี้ 10 ล้าน5แสนปีหลังจากการก่อตั้ง Full Handcrafted Shoes อารยธรรมเผ่าพันธุ์ใหม่ได้พัฒนาเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำ แต่ยังคงรักษาคุณค่าของงานฝีมือ รองเท้าคู่แรกของพวกเขา The First Step ถูกเก็บรักษาไว้เป็นวัตถุสำคัญ พวกเขาเริ่มตั้งคำถาม เราจะส่งต่อสิ่งนี้ให้เผ่าพันธุ์อื่นได้อย่างไร แนวคิดของมนุษย์ที่ถูกทิ้งไว้เมื่อหลายล้านปีก่อนกำลังจะถูกฟื้นฟูและขยายไปทั่วจักรวาล เผ่าพันธุ์ใหม่ตัดสินใจเริ่มต้น The Handcrafted Revolution หรือการปฏิวัติงานฝีมือ พวกเขาไม่ต้องการให้ความรู้เกี่ยวกับงานฝีมือสูญหายไปอีกครั้ง พวกเขาต้องการให้เผ่าพันธุ์อื่นได้สัมผัสถึงคุณค่าของการสร้างสิ่งต่างๆ ด้วยมือ เราเรียนรู้จากอดีตของมนุษย์ และเราจะไม่ปล่อยให้มันหายไปอีก พวกเขาเริ่มต้นจากการสร้างศูนย์กลางแห่งงานฝีมือ ซึ่งจะเป็นสถานที่ที่เผ่าพันธุ์ต่างๆ สามารถมาเรียนรู้การสร้างสิ่งของด้วยมือ พวกเขาตัดสินใจนำแนวคิดของ Full Handcrafted Shoes มาปรับใช้ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของรองเท้า แต่มันเป็นเรื่องของการสร้างสรรค์และจิตวิญญาณของผู้สร้าง เผ่าพันธุ์ที่เคยพึ่งพาเครื่องจักรทั้งหมด เริ่มสนใจแนวคิดของงานฝีมือ พวกเขาเริ่มเรียนรู้พื้นฐานของการสร้างสิ่งต่างๆ ด้วยมือแทนที่จะพึ่งพา AI เผ่าพันธุ์ที่ไม่เคยรู้จักแนวคิดของศิลปะ เริ่มเข้าใจว่าความหมายของการสร้างบางสิ่งด้วยหัวใจคืออะไร เราเคยคิดว่าเทคโนโลยีคือทุกสิ่ง แต่วันนี้เราได้เรียนรู้ว่าการสร้างบางสิ่งด้วยหัวใจมีความหมายยิ่งกว่านั้น เผ่าพันธุ์เหล่านี้เริ่มสร้างสิ่งของด้วยมือของพวกเขาเอง แม้ว่ามันจะไม่สมบูรณ์แบบก็ตาม พวกเขาเริ่มเข้าใจว่ามนุษย์ในอดีตสร้างรองเท้า ไม่ใช่เพราะพวกเขาจำเป็นต้องมีมัน แต่เพราะพวกเขาต้องการสร้างบางสิ่งที่มีคุณค่า สมุดบันทึกของภูถูกค้นพบและแปลเป็นภาษาของอารยธรรมอื่นๆ ข้อความของภูถูกนำมาใช้เป็นแนวทางในการสอนแนวคิดของงานฝีมือ ฉันไม่ได้สร้างรองเท้าเพื่อขายหรือเพื่อชื่อเสียง ฉันสร้างมันขึ้นมา เพราะฉันอยากให้ใครบางคนก้าวไปข้างหน้า หากวันหนึ่งมีใครอ่านข้อความนี้ และเขาไม่ใช่มนุษย์ ฉันหวังว่าเขาจะเข้าใจว่าการสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วยมือของตนเอง คือวิธีที่มนุษย์แสดงออกถึงหัวใจของพวกเขา มนุษย์อาจจากไปแล้ว แต่คำพูดของเขายังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับจักรวาล เผ่าพันธุ์ใหม่ร่วมมือกับอารยธรรมอื่น ๆ เพื่อสร้าง The Galactic Artisan Academy หรือสถาบันงานฝีมือแห่งจักรวาล ที่นี่จะเป็นสถานที่สำหรับเผ่าพันธุ์ทุกชนิดที่ต้องการเรียนรู้วิธีสร้างสิ่งของด้วยมือ พวกเขาเริ่มสอนการเย็บรองเท้า ศิลปะการแกะสลัก และการสร้างสิ่งของที่มีเอกลักษณ์ เราจะไม่ปล่อยให้สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นสูญหายไปอีก เผ่าพันธุ์ที่เคยพึ่งพาเครื่องจักรทั้งหมด เริ่มเข้าใจว่าเทคโนโลยีอาจสร้างสิ่งต่างๆ ได้เร็ว แต่ไม่สามารถสร้างคุณค่าได้เท่ากับงานฝีมือ 1 ล้านปีหลังจากการก่อตั้ง The Galactic Artisan Academy เผ่าพันธุ์ใหม่ทั่วจักรวาลเริ่มพัฒนาแนวคิดของงานฝีมือ และสอนมันให้กับคนรุ่นต่อไป รองเท้าของภูยังคงถูกเก็บรักษาไว้เป็นต้นแบบของงานฝีมือที่แท้จริง แต่ที่สำคัญกว่ารองเท้ารุ่นใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นโดยเผ่าพันธุ์อื่น เริ่มถูกจัดแสดงคู่กัน มนุษย์อาจไม่ได้อยู่แล้ว แต่สิ่งที่พวกเขาทิ้งไว้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของอารยธรรมใหม่ เผ่าพันธุ์หนึ่งเดินเข้าไปในอนุสรณ์สถานและมองดูรองเท้าของภูกับรองเท้าที่พวกเขาสร้างขึ้นเอง มนุษย์สร้างสิ่งนี้และวันนี้เราสร้างสิ่งที่ได้รับแรงบันดาลใจจากพวกเขา นี่คือสิ่งที่พวกเขาต้องการมาตลอดการส่งต่อ และรองเท้าของภูยังคงเดินทางต่อไปในจักรวาลที่ไม่มีจุดสิ้นสุด 50 ล้านปีหลังจากการก่อตั้ง Fu Handcrafted Shoes อารยธรรมของมนุษย์เคยล่มสลายไปหลายล้านปีแล้ว เผ่าพันธุ์อื่นในจักรวาลได้นำแนวคิดของมนุษย์ไปต่อยอดและสร้างวัฒนธรรมของพวกเขาเอง แต่ในวันหนึ่งสัญญาณของมนุษย์กลับมาปรากฏอีกครั้ง มีบางอย่างกำลังเข้าใกล้ มันคือสิ่งที่เราไม่เคยพบเจอมาก่อน ยานอวกาศลึกลับปรากฏขึ้นใกล้กับ The Galactic Artisan Academy ยานนั้นไม่ได้มาจากเผ่าพันธุ์ที่รู้จัก แต่มันมีโครงสร้างที่ดูคล้ายกับเทคโนโลยีของมนุษย์ในอดีต เป็นไปได้ไหมว่ามนุษย์ยังคงอยู่ การค้นพบมนุษย์กลุ่มสุดท้าย ยานอวกาศค่อยๆ ลงจอด เผยให้เห็นสิ่งมีชีวิตที่คล้ายมนุษย์ พวกเขาสวมใส่ชุดพิเศษที่แสดงให้เห็นว่าพวกเขาเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับมนุษย์ แต่ดูแตกต่างไปจากในอดีต พวกเขาเป็นลูกหลานของมนุษย์กลุ่มหนึ่งที่รอดชีวิตและอาศัยอยู่ในดินแดนที่ถูกลืมเลือนไปหลายล้านปี พวกเราเป็นมนุษย์ แต่พวกเราไม่เคยรู้ว่ามนุษย์เคยมีอดีตแบบนี้มาก่อน พวกเขาไม่รู้ประวัติศาสตร์ของมนุษย์ดั้งเดิมเลย พวกเขารู้เพียงว่ามนุษย์เคยมีอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ แต่ไม่เคยรู้รายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาสร้างไว้ คุณไม่รู้หรือว่าบรรพบุรุษของคุณคือผู้ให้กำเนิดวัฒนธรรมที่เรารักษาไว้ เมื่อพวกเขาได้ยินคำพูดนี้ พวกเขาตกตะลึง หมายความว่าทุกสิ่งที่เราเห็นรอบตัวนี้ถูกสร้างขึ้นจากมนุษย์ เผ่าพันธุ์ใหม่พามนุษย์ไปยังอนุสรณ์สถานแห่งจักรวาล ซึ่งเก็บรักษารองเท้าของภูเอาไว้ นี่คืออะไร นี่คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเมื่อหลายสิบล้านปีก่อน และนี่คือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งที่เราเรียนรู้ มนุษย์รุ่นใหม่ค่อยๆ เดินเข้าไปดูรองเท้าของภูและอ่านคำจารึกที่ถูกเก็บรักษาไว้ สิ่งที่เราสร้างด้วยหัวใจจะไม่มีวันสูญหายไปจากจักรวาล มนุษย์กลับมาเรียนรู้จากเผ่าพันธุ์ใหม่ มนุษย์เริ่มตระหนักว่าพวกเขาสูญเสียรากเหง้าของตัวเองไป พวกเขาไม่เคยรู้ว่าบรรพบุรุษของพวกเขาคือผู้ให้กำเนิดแนวคิดของงานฝีมือและศิลปะ พวกเขาขอให้เผ่าพันธุ์ใหม่สอนพวกเขาเกี่ยวกับอดีตของตนเอง เราจะสอนคุณเหมือนที่มนุษย์เคยสอนเรา มนุษย์เริ่มเรียนรู้วิธีสร้างสิ่งต่างๆ ด้วยมือของพวกเขาเองอีกครั้ง พวกเขาเริ่มฝึกฝนการเย็บรองเท้า ศิลปการแกะสลัก และเทคนิคดั้งเดิมของมนุษย์ในอดีต พวกเขาเริ่มเข้าใจว่าเทคโนโลยีอาจพาพวกเขารอดชีวิตมาได้ แต่ศิลปะคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาเป็นมนุษย์ เราเคยลืมสิ่งนี้ไป แต่มันจะไม่ถูกลืมอีกแล้ว มนุษย์และเผ่าพันธุ์ใหม่ร่วมกันก่อตั้ง The Human Legacy Project หรือโครงการมรดกแห่งมนุษย์ เป้าหมายของโครงการคือการค้นหาประวัติศาสตร์ที่หายไปของมนุษย์และรักษามันไว้ตลอดไป พวกเขาเริ่มรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับศิลปะ วัฒนธรรม และแนวคิดของมนุษย์ในอดีต เราจะไม่ปล่อยให้เรื่องราวของมนุษย์ถูกลืมอีก มนุษย์เริ่มสอนลูกหลานของพวกเขาถึงประวัติศาสตร์ของเผ่าพันธุ์ตัวเอง และส่งต่อแนวคิดของภูไปยังคนรุ่นใหม่ หลายพันปีผ่านไป มนุษย์ได้ฟื้นฟูวัฒนธรรมของพวกเขากลับมา และใช้ชีวิตร่วมกับเผ่าพันธุ์ใหม่ในจักรวาล The Human Legacy Project เติบโตขึ้นและกลายเป็นโครงการระดับจักรวาลที่มีเป้าหมายในการรักษาศิลปะและงานฝีมือ รองเท้าของภูยังคงถูกเก็บรักษาไว้เป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง เด็กมนุษย์รุ่นใหม่เดินเข้ามาที่อนุสรณ์สถานและถามผู้ดูแลว่า นี่คือรองเท้าของใคร ผู้ดูแลยิ้มก่อนจะตอบว่า นี่คือรองเท้าของชายที่เปลี่ยนจักรวาลด้วยเพียงสองมือของเขาเอง นี่คือมรดกของมนุษย์ที่ไม่มีวันสูญหายไป เด็กคนนั้นก้มลงสัมผัสรองเท้าเบาๆ และรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ ฉันจะเรียนรู้และฉันจะส่งต่อสิ่งนี้ให้กับคนรุ่นต่อไป และเรื่องราวของภูยังคงดำเนินต่อไปตลอดกาล 100 ล้านปีหลังจากการก่อตั้ง Fu Handcrafted Shoes จักรวาลได้เติบโตไปไกลเกินกว่าที่มนุษย์ยุคแรกจะจินตนาการได้ เผ่าพันธุ์จำนวนมากที่ครั้งหนึ่งเคยพึ่งพาแต่เครื่องจักรได้เรียนรู้ศิลปะแห่งงานฝีมือจากมนุษย์ และในวันนี้รองเท้าของภูไม่ใช่เพียงแค่สิ่งของอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตที่ถูกยอมรับในทุกอารยธรรม นี่ไม่ใช่แค่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น แต่มันคือสิ่งที่เปลี่ยนวิถีชีวิตของทุกเผ่าพันธุ์ การประกาศให้รองเท้าเป็นสัญลักษณ์แห่งชีวิต สภาสูงแห่งสหพันธ์จักรวาล The Galactic Council จัดการประชุมครั้งสำคัญ ผู้นำจากทุกเผ่าพันธุ์ทั่วจักรวาลรวมตัวกันเพื่อประกาศสิ่งสำคัญ เราจะยอมรับแนวคิดของมนุษย์และทำให้รองเท้าเป็นสัญลักษณ์แห่งชีวิต เหตุผลที่พวกเขาตัดสินใจทำเช่นนี้ เพราะรองเท้าไม่ได้เป็นเพียงสิ่งของ แต่มันคือสัญลักษณ์ของการเดินทางของเผ่าพันธุ์ ความพยายามและความมุ่งมั่น ศิลปะที่เกิดจากหัวใจของผู้สร้าง การเชื่อมโยงอดีต ปัจจุบัน และอนาคตเข้าด้วยกัน รองเท้าคือเครื่องหมายของการก้าวไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ใด และตั้งแต่นั้นมาทุกเผ่าพันธุ์เริ่มใช้รองเท้าเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ การเริ่มต้น และการเปลี่ยนแปลง เผ่าพันธุ์ต่างๆ และการนำแนวคิดของภูไปปรับใช้ แต่ละอารยธรรมเริ่มพัฒนาวัฒนธรรมของตนเองเกี่ยวกับรองเท้า เผ่าพันธุ์แห่งสายน้ำ พวกเขาสร้างรองเท้าที่ทำจากวัสดุโปร่งแสงที่สามารถลอยน้ำได้ รองเท้าถูกใช้เป็นเครื่องหมายของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เผ่าพันธุ์แห่งเงา พวกเขาสร้างรองเท้าที่ดูเรียบง่าย แต่ทนทานเพื่อเป็นตัวแทนของการเดินทางนิรันดร์ ผู้ที่ต้องการแสดงความกล้าหาญจะต้องสร้างรองเท้าด้วยมือของตนเอง เผ่าพันธุ์แห่งพลังงาน พวกเขาพัฒนารองเท้าพลังงานที่สามารถเก็บพลังชีวิตของผู้สวมใส่ไว้ รองเท้าคู่นี้ถูกใช้ในพิธีกรรมสำคัญของเผ่าพันธุ์ แต่ไม่ว่าแต่ละเผ่าพันธุ์จะพัฒนาไปอย่างไร สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ รองเท้าทุกคู่ต้องถูกสร้างด้วยหัวใจ สมุดบันทึกของภูกลายเป็นตำราแห่งชีวิต หลังจากผ่านไปหลายล้านปี สมุดบันทึกของภูไม่ได้เป็นเพียงแค่หนังสืออีกต่อไป มันกลายเป็นตำราแห่งชีวิตที่เผ่าพันธุ์ต่างๆ ใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาอารยธรรมของพวกเขา มนุษย์อาจจากไปแล้ว แต่สิ่งที่พวกเขาสร้างยังคงอยู่กับเรา การสร้างสิ่งหนึ่งด้วยมือของเราเอง คือการแสดงออกถึงหัวใจของเผ่าพันธุ์ รองเท้าของฉันไม่ใช่เพียงแค่รองเท้า แต่มันคือก้าวแรกของทุกสิ่ง สิ่งนี้จะไม่ใช่เพียงตำนานอีกต่อไป แต่มันจะเป็นแนวทางสำหรับอนาคตของทุกเผ่าพันธุ์ การสร้าง The Eternal Step Monument เพื่อเป็นเกียรติแก่แนวคิดของภู เผ่าพันธุ์ต่างๆ ตัดสินใจร่วมมือกันสร้าง The Eternal Step Monument หรืออนุสรณ์แห่งก้าวเดินนิรันดร์ ที่ศูนย์กลางของอนุสรณ์สถาน มีสิ่งหนึ่งถูกเก็บรักษาไว้อย่างดี รองเท้าของภู สิ่งนี้คือจุดเริ่มต้นของอารยธรรมเรา มนุษย์อาจจากไปแล้ว แต่เราจะไม่มีวันลืมสิ่งที่พวกเขาทิ้งไว้ให้เรา และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทุกเผ่าพันธุ์จะต้องเดินทางมายังอนุสรณ์สถานแห่งนี้เพื่อศึกษาและเข้าใจรากเหง้าของอารยธรรมของพวกเขา 1,000 ล้านปีหลังจากการก่อตั้ง Full Handcrafted Shoes เผ่าพันธุ์ใหม่ๆ เกิดขึ้นมาอีกมากมาย พวกเขาไม่เคยรู้จักมนุษย์ แต่พวกเขารู้จักรองเท้าของภู มันกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เผ่าพันธุ์ทุกชนิดเคารพและเรียนรู้จักมัน เด็กจากเผ่าพันธุ์หนึ่งเดินเข้ามาในอนุสรณ์สถานและถามว่า มนุษย์คือใคร ผู้เฝ้าพิพิธภัณฑ์ยิ้ม ก่อนจะตอบว่า พวกเขาคือเผ่าพันธุ์ที่สอนเราถึงคุณค่าของการสร้างบางสิ่งด้วยหัวใจ พวกเขาคือผู้ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเผ่าพันธุ์อื่นๆ แม้ว่าพวกเขาจะจากไปแล้วก็ตาม และนี่คือรองเท้าที่เปลี่ยนจักรวาลไปตลอดกาล เด็กคนนั้นเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่า ฉันอยากสร้างบางสิ่งที่มีคุณค่าด้วยตัวของฉันเองบ้าง และเรื่องราวของภูยังคงเดินทางไปกับอนาคตตลอดกาล 1,000 ล้านปีหลังจากการก่อตั้ง Full Handcrafted Shoes จักรวาลเปลี่ยนแปลงไปอย่างมหาศาล เผ่าพันธุ์ใหม่ๆ ถือกำเนิดขึ้นและอารยธรรมเก่าๆ บางแห่งก็ล่มสลาย แต่มีสิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่ไม่ว่าเวลากี่พันล้านปีจะผ่านไป รองเท้าของภู มันยังคงถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีใน The Eternal Step Monument อนุสรณ์สถานที่เป็นหัวใจของจักรวาล มันไม่ได้เป็นเพียงสิ่งของอีกต่อไป แต่มันคือแนวคิดที่ถูกส่งต่อไปเรื่อยๆ สิ่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงรองเท้า แต่มันคือจิตวิญญาณของการสร้าง เผ่าพันธุ์สุดท้ายของจักรวาลกับคำถามแห่งอนาคต อารยธรรมต่างๆ ยังคงเดินทางมายังอนุสรณ์สถานแห่งนี้เพื่อสัมผัสกับตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ เด็กจากเผ่าพันธุ์สุดท้ายของจักรวาลเดินเข้ามา และหยุดยืนอยู่หน้ารองเท้าของภู สิ่งนี้คืออะไร ผู้เฝ้าพิพิธภัณฑ์สูงวัยมองเด็กคนนั้นและยิ้มออกมาก่อนจะตอบว่า นี่คือสิ่งที่เริ่มต้นทุกอย่าง นี่คือเครื่องหมายของความหวัง ของความพยายาม และของความสร้างสรรค์ มันถูกสร้างขึ้นเมื่อพันล้านปีก่อน โดยมนุษย์ผู้หนึ่งที่เชื่อว่าทุกก้าวเดินของเรามีความหมาย เด็กคนนั้นมองดูรองเท้าด้วยสายตาสงสัย แต่มันเป็นแค่รองเท้า มันไม่ได้ทำอะไรได้เลย ผู้เฝ้าพิพิธภัณฑ์หัวเราะเบาๆ ก่อนจะพูดว่า มันอาจดูเหมือนแค่รองเท้า แต่ลองคิดดูสิ มันเป็นรองเท้าของช่างซ่อมรองเท้าคนหนึ่งที่ไม่มีใครรู้จัก แต่วันนี้มันเป็นสิ่งที่ทั้งจักรวาลรู้จัก ทำไมล่ะ ทำไมมันถึงไม่ถูกลืมไป เด็กคนนั้นเงียบไปครู่หนึ่งและเริ่มคิดตาม เพราะมันไม่ได้เป็นแค่สิ่งของ แต่มันเป็นแนวคิด ถูกต้องแล้ว เด็กคนนั้นสัมผัสรองเท้าเบาๆ และรู้สึกถึงบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าคำพูดใดๆ แนวคิดที่ไม่มีวันตาย ตำนานของการสร้างสรรค์ รองเท้าของภูอาจเก่าแก่และเปราะบาง แต่มันยังคงเป็นสัญลักษณ์ของการสร้าง แม้เวลาจะผ่านไปเป็นพันล้านปี แต่สิ่งที่มนุษย์ทิ้งไว้ไม่ใช่เพียงสิ่งของ แต่เป็นแนวคิด มันคือแนวคิดที่ว่าการสร้างบางสิ่งด้วยหัวใจจะไม่มีวันตาย โลกอาจล่มสลาย อารยธรรมอาจเปลี่ยนไป แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่คือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นจากจิตวิญญาณ และรองเท้าคู่นี้คือสัญลักษณ์ของสิ่งนั้น เด็กคนนั้นมองไปที่อนุสรณ์สถานรอบๆ และเห็นเผ่าพันธุ์อื่นๆ ที่ยังคงเรียนรู้จากอดีต พวกเขากำลังสร้างสิ่งใหม่สิ่งใหม่ด้วยมือของพวกเขาเอง เพื่อส่งต่อแนวคิดของภูไปยังอนาคต เด็กคนนั้นหันกลับไปมองผู้เฝ้าพิพิธภัณฑ์และพูดว่า ฉันอยากสร้างบางสิ่งที่มีคุณค่าขึ้นมาบ้าง ผู้เฝ้าพิพิธภัณฑ์ยิ้ม และหยิบเครื่องมือช่างขึ้นมาส่งให้เด็กคนนั้น จงสร้างมันด้วยมือของเจ้าเอง เด็กคนนั้นรับเครื่องมือมาและเริ่มลงมือทำงาน และเรื่องราวของภูถูกส่งต่อไปยังอนาคตตลอดกาล จุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่อง รองเท้าของภูไม่ใช่เพียงแค่สิ่งของอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นแนวคิดที่ไม่มีวันตาย เผ่าพันธุ์อื่นๆ ยังคงเรียนรู้จากสิ่งที่มนุษย์ทิ้งไว้ และใช้มันเป็นแนวทางในการพัฒนาอารยธรรมของพวกเขา เด็กจากเผ่าพันธุ์สุดท้ายของจักรวาลได้รับแรงบันดาลใจและเริ่มต้นสร้างสิ่งใหม่ด้วยมือของเขาเอง เรื่องราวของภูยังคงเดินทางต่อไปแม้ว่าจักรวาลจะเปลี่ยนไปเพียงใดก็ตาม เราอาจจากโลกนี้ไปแต่สิ่งที่เราสร้างด้วยหัวใจจะไม่มีวันสูญหายไปจากจักรวาล